Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah.
อ้าว ถ่ายคลิปแล้วเหรอเนี่ย สวัสดี FC และคนดูใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวรถ วันนี้นะครับก็พี่ก็ได้ ขอ MX มารีวิวอะครับ ก็เป็น MX สีเอฟเฟกนะ ก็ จะถามว่าเจ้าของรถอยู่ไหน เจ้าของรถที่มารีวิวไม่ใช่สิ เจ้าของรถทุกคนนะครับ ก็ถ้ามารีวิวรถช่องพี่นะ ก็ต้องโดนเป็นตากล้องทุกคนนะครับผม เพราะว่าพี่ไม่มีตังค์จ้างตากล้องนะ เดี๋ยวให้เจ้าของรถมารีวิวเลยแล้วกัน เดี๋ยวเขาแบบเมื่อยเกินไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอาแล้ว
<laughs> เอาแล้วโอเค วันนี้เราก็อยู่กับพี่อะไรครับผม
นายครับ ชื่อนายครับอายุ 18
พี่นายนะครับ 18 ปี ก็พี่นายขับเจ้า MsxF
สายย่อครับ
FS ใส่ย่อ คันนี้อาจจะเคยเห็นรีวิวแล้วนะคลิปนั้นกี่วิวนะคลิปนั้นกี่วิว 90,000 วิว โอ้ เดี๋ยวผมก็ต้องแซงนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้พี่นายมาเจาะลึกเกี่ยวกับอะไรเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหน้าเลยดีกว่า
เริ่ม ตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับ มาฝั่งนี้ดีกว่า ปั๊มนิชชินงาน 10A สีทองนะครับ
ครับผม
ตอนนั้นได้มา 1,600 ไม่รวมขาจับนี่นะ แล้วก็น็อตไม่รวมนะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็มีประกับ Active
การ Active
ปลอกแฮนด์ทั่วไปนะครับ
ปลอกแฮนด์ทั่วไป
แล้วก็เป็นแฮนด์แดก
แฮนด์เด็ก
V3
V3
อันนี้ก็ต้องเอาไปให้ลงกลึงปาดบูทออกว่าบูทมันสูงเกิน มันไม่สวย
อ๋อไม่สวย
ใช่เลยได้ปาดออกเยอะอยู่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ไล่น็อต
ไล่นักจุกจิก
จุกจิก <laughs> แล้วก็นี่ครับ
ครับผม
ครอบถังคาร์บอนงานแท้นะ
ครอบถังคาร์บอนงานแท้
ประมาณ 1,100 นี่แหละ
ประมาณ1,100
ใช่
อ๋อโอเค แล้วก็
ตัวนี้ก็เป็นชุดสีเอฟเฟกต์
จุดฝี ชุดสีเอฟเฟกต์
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,900 นะครับ
โอ้โห3,900คือทั้งรถ
ทั้งรถเลย 3,900
3,900โอเคไล่ต่อเลยครับ
แล้วก็ไล่มาปั๊มเลย
ปั๊มเลย
เดี๋ยวโช้คก่อนนะ อันนี้เป็นโช้คสายย่อครับ
โชว์ก่อน
แปลงใส่ stage 6 งาน 10A
งาน 10A
ได้สีเอาครับ อันนี้ก็เป็นที่แรกใส่ปั๊มบางจากนะ <laughs> พูดเล่น อันนี้ปั๊มเมาส์งาน 10A เหมือนกัน
งาน 10A เหมือนกัน
แล้วก็สายถักเอิน
ไอทักเอิญ
เดี๋ยวปั๊มประมาณ600หรือ900นี่แหละผมจำไม่ได้ คร่าวๆนี้ครับแล้วก็
เพราะแบบแต่งเยอะจัดอะ
ขาจับนะขาจับประมาณ500-600นี่แหละขาจับตัวนี้
ครับ ครับผม
แล้วก็ไล่น็อตนะครับ สายก็เป็นสายของแก๊กนะครับ
ครับ
280 บาท ยาวประมาณ32
280บาท
นิ้ว
32 นิ้ว
แล้วก็
มียาวกว่านี้ไหม
มีครับ <laughs> จุกกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> อันนี้เป็นปั๊ม เอ้ยไม่ใช่จาน
เอ้ยตลกเฉย
จานรูปดาวครับ
จานรูปดาว
450
ไหนเป็นรูปดาวไงวะ
นี่ไงรูปดาว ถ้าถอดออกมามันจะเป็นวันดาวนะ เนี่ยตรงตัวยึดมัน
แสดงว่าต้องลองถอดซะแล้ว
แล้วก็ spacer เนี่ย spacer
สเปเซอ
รองจาน
ร์รองจาน
ตัวข้างในเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย
ถามว่าผมรู้จักไหมไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จัก 280 บาทครับ
ครับผมสีเป็นสีล้อเป็นสีอะไรครับผม
สีล้อเป็นสีน้ำเงินครับทำเองครับสีล้อ
โอ้โหถือว่าเนียนไหม
เนียนครับ
เนียนนะ
เนียนกิ๊บเลย
เอานั้นคันนั้นมารีวิวคันนั้นบอกถามว่าเนียนไหมไม่เนียน
<laughs>
รถกูเรื่องกูอยากทำอะไรก็ได้โอเคต่อเลยครับผม
ล้อนี่ก็ซื้อมาใหม่ครับ เพราะว่าตัวของผมนะ ต้องอธิบายให้เข้าใจก่อน มันเป็นตัว ABS ใช่ไหม แล้วทีนี้มันใส่ล้อ
ครับ
จะแต่งจานแต่งปั๊มเนี่ย ไม่สามารถ
ครับ
ใช้ล้อเดิมได้เลยต้องซื้อล้อตัวธรรมดามาใส่ แล้วก็แปลงเอาถึงจะใส่ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ตัด ABS ทิ้งไปเลย <laughs> ใจรักจัดนะ
ABS <laughs> ต้องใจรักจริง
ครับ
โอเคต่อเลยครับ
แล้วก็มีอกในอกตัวเนี้ย
มีอก มีอกเป็นอกคาร์บอนไม่ใช่ดิเคปล่า
ไม่ใช่งานหุ้มฟิล์ม
ไม่ งามหุ้มฟิล์ม <laughs> โอ้โหอุตส่าห์แบบ
หาได้ตาม Lazada ครับ
ตามได้เราตอนลาซาด้า
ประมาณ900กว่าบาท
ไอเราก็นึกว่าคาร์บอนเนอะ
900นะตัวนี้ได้มา
ตอนนี้ 900ต่อเลยครับ
ได้ครับ แล้วก็ เป็นครอบเครื่อง
ครอบเครื่อง
คู่หนึ่งสไปเกอร์ ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 ครับ ตอนผมใส่ แล้วก็มีไล่น็อตทั้งคันเลยครับ
ไล่น็อตทั้งคัน
แล้วก็ตัวนี้เป็นครอบไดสตาร์ท
ขอบไดสตาร์ท
เป็นของบอยอะไรนี่แหละบอสอะไรนี่แหละจำไม่ได้
บอย บอย
450 บาทครับ
450 บาท
แล้วก็เป็นเกียร์โยงตัวนี้สับของเดิมมานะครับเอาของเดิมไปสับแล้วก็เป็นคอท่อ
สับ คอท่อ
งานสร้างนะครับ
งานสร้าง
เชื่อมทีละจุดเลย
อันนี้คือ
โค้งลอดใต้พักเท้าออกมา
รอดนู่นรอดนั่น
<laughs>
<laughs> รอดแม่งมีอะไรลกรอดไปเลย
ลอดได้หมดครับ
อันนี้คอท่อก็ไปเดินมาจากที่ไหนครับ
<laughs> ที่แรก ขอนแก่นครับตอนนั้นอยู่ขอนแก่น
อ๋อตอนนั้นอยู่ขอนแก่น
ใช่1,500ไม่รวมปลาย
ไม่รวมปลาย
ที่แรกว่าจะเดินออกมาแล้วเอาปลายไว้ตรงเนี้ย
ฮะ
<laughs> เอาปลายใส่หน้าเวลาสตาร์ทหน้าดำเลย
อ๋อ
ปลายนี้ประมาณ900ครับ
900เป็น SC Project
SC Project อาร์
อาร์ม
มยืด8 นิ้ว อาร์มก็เป็นงานสร้างครับ
ยืด8 นิ้ว
แล้วก็ สายถักเอิน
สายทางเอิน
อันนี้น่าจะ32 นิ้วนะ
อ๋อนึกว่า32 บาท
<laughs> 200 กับ300นี่แหละ
ครับ
แล้วก็เป็นปั๊ม
ปั๊มเหมือนเดิม
ปตท.ตัวนี้
ปตท. เมื่อกี้เป็นปั๊มมันนะ
เมื่อกี้บางจากอันนี้ปตท.
อ๋อ โอ้โห
รวยจัดนะครับ
รวยจัดอย่างนี้ก็ซื้อปั๊มน้ำมันไปเถอะ
อันนี้เป็นปั๊มด้วง
ปั๊มด้วง
600 กว่าบาท
600 กว่าบาท
นิชชินงาน 10A ครับ
ปั๊มด้วงนี่บินได้ไหมครับ
ปั๊มด้วง ด้วงบินยังไง
ไม่เคยเห็นตัวแมลงที่มันเป็นด้วงอ่ะ
โอ้ตามไม่ทัน
อ๋อทำไม่ทันไม่น่าเล่นมุกเลยกู
แล้วก็เป็นจาน
เป็นจาน
ขาก็ประมาณ500 กว่าบาทนี่แหละครับ
500 กว่าบาทครับผม
ถ้าพูดไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ก็จำไม่ได้จริงๆ
โอเคครับไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับ โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นสปูนยกสแตนครับ
สปูรถสแตน
ยกสแตน
รถสแตน
อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าได้มาเท่าไหร่
อ๋อ
เราดูสิอะไรเนี่ยโอ้โห รถไม่ได้ล้าง
เหมือนไม่นัดกันมา อันนี้คือ
อันนี้
สี่ล้อนี่ตรงนี้มันเป็นสีอะไรครับ
ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรขอบเงาอ่ะ
ขอบเงา
ใช่ขอบเงาข้างในจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ตอนนี้ไม่เงาแล้วด้านหมดแล้ว
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้เกือบจะปีแล้วครับ
แล้วก็
ล้อเป็นล้อโต
เป็นล้อโต
หน้ากว้าง8 นิ้วครับ
หน้าข้าง8
ได้มาประมาณ 7,500 นะ
7,500
ตัวนี้
จุกเฉย
จุกเฉย วงเดียวจุกเฉยพร้อม
7,500นี่แต่งได้แบบหลายอย่างเลยอ่ะ
ตัวเยื่องหน้าหลังเนี่ยตัวเยื่องอยู่ตรงนี้เนี่ยเยื่องสเตอร์เนี่ยนี่ตัวดำเนี่ย
นี่ ครับ
แล้วสเตอร์หน้าก็เยื่องออกมาใช้สเตอร์2 ตัวด้วย
ใช้ฮะสเตอร์2ตัว เดี๋ยว
ดูดิ ว่ามันต้องเยื่องออกมาไง
โอ้ สวยสวยสวยอ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็เป็นไฟท้ายมาแต่งครับ
ไฟท้ายมัดแต่งนะครับโอ้โหหล่อเฉย
ตัวนี้ก็จำไม่ได้แล้วใส่จนหลอดขาดหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นโช้คลมโช้คไฮดรอลิกครับ
โช้คไฮดรอลิก
ได้ราคาได้มาประมาณ 8,000 กว่าบาท ที่แรกมีถังลมแต่ถอดถังลมขาย ถังลมเลยดูดสด ได้มีปั๊มมีวาล์วสาย แล้วก็โช้คแล้วก็ตัวยึดตัวนี้ครับแล้วเราก็ต้องมาแปลง ใต้เบาะนี่เองต้องแบบ ตัดแล้วก็เชื่อมต่อใหม่
แล้วขอดูสภาพใต้เบาะหน่อยครับ <laughs> มีงูไหมครับ
สภาพใต้เบาะ เฮ้ยมันจะสะทุนนิดหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรครับช่องผมสะทุนอยู่แล้วครับ
นี่ครับมันต้องแปลงเนี่ย
โอ้
ต้องย้ายแบตเตอรี่ออกปกติตรงนี้จะเป็นที่ของแบตเตอรี่ที่ไว้ฟิวใช่ไหมย้ายออกครับ เราก็มาเชื่อมติดตัวนี้ ทำยากครับถ้าเชื่อมผิดจุดเนี่ยคือแบบโช้คงอได้เลย
เอาจริง
ใช่แบบได้ส่งไปซ่อมใหม่เลยนะอันนี้ก็เป็นบังสเตอร์
บังสเตอร์
สไปเกอร์ครับ
สไปเกอร์
ราคาก็จำไม่ได้แล้วจำมาอะไรของกู
<laughs> ทำมา
แล้วก็ไล่น็อต
ไล่น็อตจุกจิก
ไล่น็อตจุกจิก
ไล่น็อตทอง
อันนี้ก็บอกไปแล้วนะ
ฝาครอบเครื่อง
ระบาย
ระบาย
ได้แท้นะครับดูไหลออกมาอยู่เลย
ไอ้เรารีวิวโซ่ไว้ยังวะ
ยัง
อันนี้โซ่ของอะไรครับ
โซ่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
มาต่อกันครับ
นี่เอาสีทาหรือว่าอะไรครับ
สีทาบ้านนะ
<laughs> ทำไมตรงนี้มันดำมั่งอันนั้นมันเขียวมั่ง
ต้องใช้2กล่องไง2กล่องถ้ากล่องเดียวไม่พอเลยมันยาว
ครับต่อครับ
ก็เป็นครอบโซ่ลิ้นลาวนะครับ
ครอบโซ่ลิ้นลาว
เฉพาะตัวสีทองเนี่ยนะ1,100
1,100
1,000 บาทไม่รวมน็อตที่ไล่ น็อตก็ประมาณ ก็รวมๆแล้วก็จะหน้า1,000 กว่าบาท1,100 1,200นี่แหละครับ
โอ้โหแพงเกิน เขาหลอกขายมันนะ
น่าจะหมดแล้วนะ
น่าจะหมดแล้วนะครับ
น่าจะหมดแล้ว
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูโช้คลมกันดีกว่าอ่ะอย่างเนาะ
ลืมตรงนี้
ตรงไหนวะ
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดอันนี้คืออะไรครับผม
เป็น regulate
Regulate
ยัดข้างในกองครับแบบกองจะถอดไส้กองออกดูดสดเลยครับ
อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรครับผม
เท่ครับ
เท่
เท่
แค่เนี้ย
แค่นี้
นึกว่าจะทำอะไรได้แบบโอ้อันนั้นทำอันนู้นได้ทำอันนี้ได้ไม่ใช่ใช่ไหม
ที่แรกไม่ที่แรกว่าจะติดตั้งจริงใช้งานจริงเลยแต่ว่ากลัวมันปัญหามันเยอะไงเลยแบบใส่สวยงามไปอย่างเดียวเลย
ครับ
regulate ก็ประมาณ450 บาทนะ
450 บาท
กองก็ประมาณกองใสประมาณ300ครับ
โอเคครับโอเคแล้วเราพาไปดูระบบโช้คลมกันเลยดีกว่า
อันนี้ไม่มีถังก็จะ slow motion นิดนึง
ไม่มีถังนะครับ slow กันเลยทีเดียว ว้าว
เสียงเร้าใจแน่นอนเลย
นึกว่าจะระเบิด
เชดโคเท่
เชโดเทเกินต่อเลยท่อที่ทุกคนอยากฟังเบิ้ลนิดหน่อย
เบิร์นิดหน่อย เดี๋ยวตำรวจถึงบ้าน
<laughs> โอเค
มียิงด้วย
ยิงปังปังปังอันนี้เครื่องได้ทำไหมครับ
ไม่เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมเลย
ใช่
ถามว่าตัวนี้ถ้ายืดล้อแล้วเวลาวิ่งอ่ะวิ่งความเร็วลดลงไหมเหมือนเดิมปกติ
แล้วแต่เราจะวิ่งนะใช่
อ๋อ
ถ้าไม่กลัวรถพังก็บิดไปเลยเรื่องของมึงเลย
<laughs>
<laughs> ถ้ารักรถอะไรก็
อืม
save ไว้ครับ
โอ้ครับผม
ใช่
ก็แล้วคำถามต่อไปอ่ะคันนี้แต่งเท่าไหร่รวมหมด
หมดหน้าประมาณจะ6,000 ถึง 70,000ได้นะครับ
โอ้โห6-7 หมื่น
ไม่รวมอะไรที่ถอดทิ้งนะอะไรถอดทิ้งเยอะมากเลยแต่ก่อนใส่ไฟ3แถวด้วย
อืม
แต่ว่าเลยอยากใส่หน้าเดิมซื้อ 3,600 ใส่ได้เดือนหนึ่งขาย 2,800 อ่ะโอ้โห
<laughs> รวยเกิน
ความหมายมันคือว่าแบบเราขับตอนกลางคืนไงเปิดไฟปุ๊บมันสว่างมากอ่ะมันแทงตาเขาแล้วเขาก็จะ
อืม
ตบไฟใส่ไล่ตลอดเลยก็ได้เลยถอดออกครับ
อืม เดี๋ยวเรามาดูไฟกันดีกว่าได้ข่าวว่าคันนี้เป็นไฟสีเขียว
อันนี้เป็นแปลงมาจากขอนแก่นครับแบบไม่ต้องใส่ไม่ได้ยัดโปรเทคเตอร์นะมันจะมีหลอดไฟตรงนี้ เขาเรียกไฟอะไรนะที่
อ๋อ
เป็นเส้นๆไฟเส้นแล้วก็เราก็มา
ไฟเส้น <laughs> ไฟเส้น
ไฟเส้น แล้วก็มาต่อกับระบบไฟเอานะครับ
<laughs> อ๋อขอดูหน่อยครับ
เวลา off run ก็จะประมาณนี้ไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้ปกติครับ
เปิดเลยครับ เอาคือต้องสตาร์ทเครื่องด้วยใช่ไหม
จะมี ใช่จะมีสวิตช์เปิดตรงนี้อันนี้คือไฟต่ำครับ
ไฟต่ำ
นี่ไฟสูง
ไฟสูง
ใช้ได้ปกติครับ
โอเคต่อเลยครับไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไม่น่าจะไม่มีแล้ว
อืม ก็โดยรวมก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ครับอันนี้แต่งตามสไตล์ของเรา
แต่งตามชอบครับ
แต่งตามชอบ ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับเนี่ย
แรงบันดาลใจมาจากดูอย่างเงี้ยครับช่อง YouTube เขารีวิวเฮ้ยแบบนี้สวยว่ะ
อืม เอ้ยไอ้นี้มันสวยดีว่ะเอ้ยแม่งยืดแบบแม่งสุดยอดว่ะ
กูแต่งแบบนี้ดีกว่า มันโหลดเงี้ยหรือว่ามันยกได้ มันยกได้ครับ
เดี๋ยวถ้าใครอยากจะติดตามอะไรก็เดี๋ยวฝาก Facebook ไว้ใต้คลิปนะ
Facebook นายมันเซอร์ครับ
นายมันสเตอร์
แล้วก็แอป TikTok
อืม
เสียนายดูไบนะครับฝากติดตามด้วย
อืม โอ้เสียนาย <laughs> ใช้คำว่าเสียนาย
เสียนาย
<laughs> โคตรรวย
<laughs> ระดับเสียแล้ว
ระดับเสียแล้วโอ้ถ้าเราแบบซื้อพวก150หรือพวกตัวพันเนี่ยจะทำไหม
อนาคตอาจมีครับ
เฮ้ยเย็ดเคโอเคนะเดี๋ยววันนี้พี่ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะถามว่าเจ้าของรถไปไหนอีกแล้วเป็นตากล้องให้พี่อีกแล้วนะครับ โอเคโดยสรุปคันนี้ก็แต่งประมาณ 70,000 กว่าบาทซึ่งซื้อรถพี่ได้คันหนึ่งอ่ะ โอเค วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าใครชอบการรีวิวรถนะ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะโอเค bye bye จุ๊กลูเจอกันใหม่ใน EP หน้าไป
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.